โอ้โหยังสตาร์ทติดเว้ยเฮ้ย ไปแล้วแม่ บ๊ายบาย ไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามุมจะเป็นยังไงนะเพราะว่า รถมันต่างกันไง อันนี้รถมันต่ำแล้วก็เกณฑ์ไม่อยู่ต่ำ Let's go. หวัดยังไม่หายอีก ต้องไปเติมน้ำมันนะ เติมสัก100 100เนี่ยเท่า ระยะการขับนี่เท่ากับเว็บเลยพี่ เว็บนี่เติม50นะอาทิตย์หนึ่งอันนี้100ได้อาทิตย์หนึ่ง แพงอ่ะ เพราะมันเป็นคาร์บูเรเตอร์นะมันไม่ได้เป็นหัวฉีดหัวเฉิดอะไรนะ อันนี้ก็จะขับได้เร็วกว่า เว็บนะฮะ เราก็จะมาดูว่า ลมเข้าไหม อย่างน้อยก็ร้อยกว่า เฮ้ยรู้สึกว่าเครื่องมีดึงเว้ย หรือว่าน้ำมันจะหมดฮือ อย่าเพิ่งหมดเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันก่อน อาจจะต้องบิดไปเป็นก๊อก2นะ เชลูกพี่ RS หรือเปล่า ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักรุ่น โอ้ เฮ้ยไอ้นั่นมันเท่เว้ยมันใส่หูฟังได้ว่ะ แต่อันตรายนะผมบอกไว้ก่อน เอามันดิ คงรีบอะ แต่ไม่ตื่นมาแต่เช้าวะ โอ้ยร้อนชิบหาย โอ้ยน้ำมันจะหมดว่ะเฮ้ยน้ำมันจะหมดเดี๋ยว เฮ้ยน้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด น้ำมันจะหมดน้ำหมดจริงหมดจริงหมดจริงเฮ้ยน้ำมันหมดจริง น้ำมันหมดจริงน้ำมันหมดจริงอันนี้น้ำมันหมดจริง เฮ้ยน้ำมันหมดจริง เวละ เดี๋ยวผมจะลองใช้ ก๊อกสองดูนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งสิลูก ไปเดี๋ยวปั๊มมันอยู่แค่นี้เอง เฮ้ยหมดจริง เวนเอ้ย เวนห้องกรรม ไปก่อนลูกน้ำมันปั๊มอยู่แค่นี้เอง คอนเทนต์ศาสตร์ เร็ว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  อย่าเพิ่งหมด อย่าปั๊มอยู่แค่นี้เอง ไปก่อนเมื่อกี้แบบห้าวจัด แบบเข้าเกียร์ห้าพูดพูดพูดแบบคงจะซดน้ำมันแหลกอ่ะ ไปเราจะไปห้าวเราจะไม่ห้าวเราจะไปแบบ นิ่มๆก่อนเพราะว่าปั๊มอยู่นี่ ปั๊มอยู่หน้า อย่าเพิ่งหมด ไม่อยากเข็นหนัก รถหนักนะฮะเข็นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่อง โอเค ถึงเว้ย โอ้โห เกือบได้เข็นในเวน เอา ไปทางนู้นดีกว่า พึบพับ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  9501ครับพี่ ขอบคุณครับผม ไป เฮียเกือบได้เข็นมาเวทเลย เกือบคอนเทนต์ครับเกือบคอนเทนต์ เกือบแม่นได้เข็นมา เพราะว่าผมไม่ได้ขับคันนี้นานน่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เติมเงินส่วนมากเราใช้แต่แบบว่าเอ้ยไม่ได้เติมเงินเดี๋ยวเติมน้ำมัน คือเราใช้แต่เวฟไงเพราะมันประหยัดกว่า พอจะขับครั้งหนึ่งเนี่ย คอนเทนต์ เกือบได้ลาก เกือบได้จูงมา ดีนะที่มันแบบ ยังพอมีเหลือมาปั๊มได้เลยโอ้โหเกือบ ไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบเหนื่อยแล้วเกือบออกกำลังกายตอนเช้าแล้ว ชิบ